พิษต้องสงสัยเสพยาทำหนังพระเอกดัง ส่อไม่ได้ฉาย อนาคตในวงการดับ ตามรายงานของ Channel A เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ตำรวจวางแผนที่จะเรียกตัวอีซอนกยุนมาสอบปากคำโดยเร็วที่สุดในสัปดาห์หน้า และกำลังจะพิจารณาขอหมายค้นและยึดร่างกายของเขา เพื่อทำการทดสอบเส้นผม หลังจากที่พระเอกดังระดับท็อปอีซอนกยุนกลายเป็นผู้ต้องสงสัยและถูกสอบสวนในคดีเสพยาเมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา แม้ว่าต้นสังกัดของเขาจะออกแถลงการณ์ว่าจะให้ความร่วมมือในการสอบสวนกับเจ้าหน้าที่สอบสวนอย่างจริงจัง แต่ตัวตนและชื่อของเขาก็ถูกลบไปจากโฆษณาต่างๆเป็นที่เรียบร้อย บริษัทโทรคมนาคมแห่งหนึ่งได้ลบโฆษณาเนื้อหาด้านการศึกษาที่อีซอนกยูปรากฏตัวพร้อมกับภรรยาของเขาทิ้งไปจากระบบและโฆษณาทางทีวี ก็มีกำหนดและจะหยุดออกอากาศเร็วๆนี้ในวันเดียวกัน บริษัทอาหารเพื่อสุขภาพได้ลบรูปภาพของอีซอนกยูที่โฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามคำสั่งจากเว็บไซต์เช่นกัน แม้คดีของอีซอนกยุนยังอยู่ในระบบสอบสวนและทบทวน แต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนว่าจะส่งผลกระทบกับในอนาคตของวงการของเขาอย่างหนัก เช่นโฆษณาและพรีเซนเตอร์ต่างๆ ที่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะระมัดระวังในการถูกสอบสวนในบางกรณี สัญญายังมีระยะเวลาเหลืออยู่นั้น หากข้อสงสัยได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง ก็คาดว่าจะมีการแตกสาขา เช่น การชดเชยความเสียหาย ทางด้านผลงานและละครและภาพยนตร์ อีซอนกยูร่วมแสดงก็กำลังติดตามสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดเช่นกัน ทางภาพยนตร์ ซึ่งอีซอนกยูถ่ายร่วมมือกับจูจีฮุนกำลังเตรียมเข้าฉายในต้นปีหน้า และ Land of Happiness ที่ถ่ายทำเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว รวมไปถึงซีรีส์ Original ของ LGU+ เรื่อง No Way Out เจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมทางภาพยนตร์กล่าวว่า การตัดต่อไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะภาพยนตร์ทั้งสองเป็นตัวละครหลัก หากการสงสัยเกี่ยวกับยาเสพติดของอีซอนกยุนเป็นเรื่องจริง ภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องอาจจะถูกยกเลิกการฉายเช่นเดียวกันกับที่เกิดขึ้นกับ You Are In